สวัสดีครับผม ผมสมยศไก่ดำภูพานนะครับผมวันนี้มาอัปเดตลูก พี ห้าสามแปด นะครับ เป็นกระต่ายดำภูพานหนึ่งนะครับผสมกับเจ้านินจานะครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์หูครับ พี ห้าสามแปด นะครับ ตัวนี้ คอกคอกแรกนะครับ คอกแรก ได้ สิบตัวกับดาวไปหนึ่งครับเพิ่งคลอดเมื่อเช้านี้นะครับผม นี่ครับผมก็เลยพามาอัปเดตให้ดูนะครับ ตัวนี้ในกรณีที่ไม่ไม่กัดขนนะครับตัวนี้ก็จะใช้ฟางนะครับแทนกัดอยู่แต่กัดไม่เยอะนะครับผม นี่ครับผม ลูกเขาก็สมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวครับ นี่เลยนะครับผม เพิ่งคลอดเมื่อเช้านี้นะครับ เมื่อเช้านี้ร่วงจากตะกร้าไปประมาณห้าตัวคือมันออกออกจากตะกร้าข้างนอกก็เลยเก็บเข้านะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสงบนิ่งแล้วนะครับผม ครับแม่เขาตัวใหญ่สมบูรณ์นะครับ น้ำหนักของตัวนะครับอยู่ที่ประมาณสักสามกิโลห้าครับตัวนี้ นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูข้ออื่นกันนะครับ ผม อ่านะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นพ่อนินจานะชื่อนินจานะครับ มีหมายเลขเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าได้กี่ตัวนะครับผม เดี๋ยวพามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวนะฮะ นะขออนุญาตเปิด ก่อนนะครับเดี๋ยว ก็นี่เป็นกรงเก่าครับ ครับดูไปดูแม่ก่อนครับแม่นะครับผม ดูเบอร์หูนะครับ นี่ครับ นะครับ ห้าห้าศูนย์นะครับชัดเจนนะครับผม นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าได้กี่แต้มนะครับ ยังไม่ยังไม่ดูนะครับแต่ท้องไม่ใหญ่มากนักนะครับ ท้องยังไม่ใหญ่มากนะครับเพราะอันนี้ท้องอันนี้เป็นแม่สาวนะครับ เดี๋ยวจะนับดูนะครับหนึ่งนะครับ สองนะครับ สามสี่ห้า หกแต้มนะครับ หกแต้มนะครับมีเล็กมีเล็กอยู่ตัวหนึ่งนะครับผม นะครับหกแต้มนะครับ อ่านะครับผมหกแต้มนะครับผม ก็ แรกเกิดเลยครับไม่น่าจะเกินสามชั่วโมงนะครับผม นี่ครับ ไม่อยากรบกวนเขาเท่าไหร่นะครับก็ พามาอัปเดตนะครับ นี่ครับผม เล็กๆนะครับก็จะลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ตัวตอนตัวมาขนดำแน่นอนครับทุกตัวนะครับ ทุกตัวมีเบอร์หูรับประกันหมดนะครับถ้าออกจากสมยศไก่ดำภูพานนะครับผม มีตัวใหญ่อยู่สี่ห้าตัวห้าตัวมีตัวเล็กอยู่ตัวเดียวนะครับผม อ่านะครับผม นี่ครับใกล้ๆก็จะเป็นนินจานะครับ อันนี้นินจานะครับนินจา นี่ครับผมนี่นี่คือพ่อพันธุ์นะครับ อยู่ประมาณสักสี่กิโลนะครับตัวนี้ นี่ครับผมนี่ครับ นินจาก็จะมีเบอร์หูอยู่เหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ได้อ่านเลยครับ นี่ครับโอเคนะครับผม